Underwater, you can't breathe here. You've been looking for somebody like me. I've been looking for somebody like you. Ooh. And oh, my heart is running out of time. I need you right here by my side, and I can be everything you want. 'Cause you can.
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมบิว FactoryArt เหมือนเดิมครับผม อ่ะวันนี้เราจะพามาดู รถกระบะ อีกคันหนึ่ง เป็น All New นะครับ แต่งแบบสาย clean วันนี้ เดี๋ยวจะพามาดูว่า แต่งอะไรไปบ้าง โอเคครับ
I can see you underwater, holding on to me, and I won't let go. Taking back the pieces of the love we know, and we will grow.
อ่าโอเควันนี้ก็มาอยู่กับเจ้าของรถเลย
สวัสดีครับผม ผมนิวปากช่องขับครับ
โอเคครับวันนี้อยู่กับนิวประช่องขับนะครับ ก็นี่แหละถ่ายรถแก๊งๆกันเองนี่แหละ <laughs> รีวิวให้เพื่อนได้ดูแล้วกันโอเคเริ่มจากห้องเครื่องก่อนเลยเนาะ
ครับ
เนาะห้องเครื่องก็จะ เป็น
สไตล์แบบเรียบๆครับผม
ครับตัวนี้เครื่องเป็น
สองพันห้าครับยูโรโฟครับผม
สองพันห้า Euro โฟร์ เทอร์โบเป็น
ปากสี่หกครับสามพัน
เทอร์โบปากสี่สิบหก เทอร์โบสามพันปากสี่สิบหกเนาะ
ของพี่จัด
เครื่องได้ทำอะไรไหม
เครื่องข้างในเดิมหมดเลยครับผม
เครื่องในเดิมเนาะเก็บ
เดิมครับ
เขาเรียกว่าไล่ข้างเนาะ
เก็บแค่ ภายนอกนิดนึง
คันนี้ไล่ข้างพวกระบบน้ำมัน กล่อง คัด คันนี้ได้ข่าวว่าล่าสุดเกียร์แตก
ครับ จบครับ เกียร์
<laughs> เกียร์
ฟันหลอ
เกียร์ลาโลกครับก็เปลี่ยนเกียร์เนาะ
ครับ
เอ็ม อาร์ เอ็กซ์
ใช่ไหม
ก็ทีนี้เปลี่ยนเกียร์แล้วก็ ระวังข้อเนาะ
ระวังครับ ระวังข้อ
<laughs> เกียร์ดีเครื่องดี
ครับ แต่ ผมขับไม่ค่อยโหดเท่าไหร่หรอกครับ
ขับไม่ค่อยโหดหรอกครับไอ้เหี้ยเมื่อกี้พาผมมาแม่ง
บูทเก้าสิบ
เป๋เต็มทางอ่ะ บอกเลย โอ <laughs> เคอ่ะอย่ามาเริ่มจาก ชุด เบรกก่อนเลยอ่ะ
ครับ
นี่โอ้โห
ก็เป็นสวิตช์เบิร์นครับผม
เม้งซัง
มีสวิตช์เบิร์น
เนาะมีสวิตช์ burn หัวพวกหัว fitting เนาะ
ครับของมันต้องมีครับผม
ท่ออินเตอร์เนาะเป็นงานอลู
ครับ ครับ MS ครับผม
ส่วนมากก็จะเราก็จะเห็นเป็น ไทเทเนียม
ครับ
เนาะแต่คันนี้เป็นอลูมิเนียมเพราะว่า ทีแรกก็โปรเจกต์ตอนแรกก็คุยกันแล้วเนาะว่ามัน
ม่อน มัน ครับ
มันจะออกมาเป็นสไตล์ไหน อยากได้แบบ clean clean อย่างงี้ก็เป็นอลูมิเนียมดีกว่า
ครับ
ถ้าเป็นถ้าดูเพื่อนๆดูสีห้องเครื่องนะ มันถ้าใส่ไทเทเนียมไปเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนพวกเพจพวกเนี้ย เนี่ยแหละ มันก็จะดูแบบว่าไม่ค่อยเด่นอะ
ครับ
แต่ พอเป็น อ่าอลูมิเนียมจะดูแบบเออเด่นตัดกับ
อลูมิเนียม
คุมโทนเป็น
ดำ
ดำเนาะคุมโทนเป็นดำพวกหัว fitting พวกนี้ก็จะเป็นสีดำ
ครับ
แต่สังเกตดูดีนะครับ หัว fitting นี้เก็บแทบทุกจุดนะครับ โหแทบไม่แทบหรอมั้งเนาะ <laughs> มี regulate
เอโร่
นี่ครับ ท่อ อ่า
เข้าร่วมไอดี
ท่อร่วม
พี่เม้งครับ
เป็นของเมงสังทั้งชุดครับคันนี้สังเกตดีๆครับ คันนี้เก็บหมดนะครับโอ้โหดูข้างในรายละเอียดยันข้างใน นี่ สายไฟ เนียนทุกหมดครับ นี่พวกหัว fitting พวกนี้ เม้งซังทั้งชุดครับครับรวมถึงพวกงานชุบพวกนี้ก็เก็บแบบว่า ทั้งหมดนะครับ นี่ เม้งซังหมดทั้งชุด รวมถึงหม้อน้ำก็เม้งซังเหมือนเดิม
ครับพัดลมก็ไม่สั่ง
พัดลม ก็เม้งซังคันนี้ เอ็ม เอส ทั้งชุดนะครับบอกเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้าแล้วกัน
ครับ
เป็น
เป็นหน้ามิว
หน้าหน้า MU-X
ครับหน้ามิวเอ็กสองพันสิบเจ็ดครับ
หน้า MU-X สองพันสิบเจ็ด
ครับ
จากเดิมเป็น
เดิมเป็น X Series
X Series เนาะหน้า
ครับ
X Series นี่ครับแผ่นเพจ หน้านี้ก็จะเป็น ไทเทเนียม
ครับ
แล้วก็อินเตอร์นะครับ อินเตอร์เป็นเมงซัง
เอ็ม เอส
เอ็ม เอส นี่กรอบป้ายทะเบียนยังเป็นชื่อนิวปากช่อง แหมเอาทุกจุดจริงๆโอเค
ครับ
อ่ะเดี๋ยวปิดฝาโปร่งลงก่อน
ครับผม
ให้ดูฝาโปร่งหน่อย โหวันนี้วิวสวยนะครับแสงโคตรได้อะ วันนี้เราอยู่ที่โบนันซ่าเขาใหญ่เนาะ อากาศโคตรดีลม
ขอบคุณสถานที่ด้วยครับ
ลมอาจจะแรงไปหน่อยนะเพื่อนๆ
ลมแรงมาก
ก็ขอโทษเพื่อนๆมากตอนแรกยังไม่ถ่ายยังไม่มีลมหรอก
ยังไม่มีลม
พอถ่ายปุ๊บไอ้เหี้ยลมมาเลย อ่ะ
แหมช่างเหมาะเจาะ
โอเค ใช่วันนี้เราอ่ะเรามาดู ฝาโปร่งเนาะ
ครับ
ฝาโปร่งเป็น อากันนะ
อ่านะครับลายเมอร์เซอรี่
เก็บล็อก ไทเทเนียมเม้งซัง ลายอะไรนะ
ลายเมอร์เซอรี่ครับ
ลายเมนเซอรี่ ผมก็ไม่รู้เลยนะเพื่อนๆน้องมันบอก แต่สวยครับงาน เขารูปเนียนหมดอะ
ครับลายเหมือนงูเหลือมหน่อย
เก็บ เก็บโอ้โห มันเก็บทุกอย่างเลยด้วย <laughs> เนียนทุกอย่าง อ่ะโอเคในส่วนของภายใน โอ้เริ่มเด่นสุดเลยเริ่มจากเบาะเลยเนาะ
ครับ เอ็กอาร์ เจ็ด ครับพี่
เบาะ เอส อาร์ เจ็ด
เลคาโล
Recaro เอส อาร์ เจ็ด สีนี้โหโคตรสวยครับหายากด้วยนะ มือสอง ได้มาเท่าไหร่นะคู่นี้
พี่ๆเขาจัดให้
น่าจะอยู่ประมาณ สี่หมื่นกว่าบาท
ครับ
ประมาณนี้แหละ ตัวนี้แต่แต่ว่าถือได้มาถูกนะครับ นี้แล้วก็จะมีกล่อง
ครับ
นี่ กล่องตัว
ตัวสิบเอ็ด ปีครับผม
สิบเอ็ด ปี อี ซี ยู Monmax กล่องโคตรสวยเลย นี่ หัวเกียร์ทั้งหมดครับ เป็นของเม้งซัง
มิงซังครับผม
<laughs> ทุกอย่างครับกระจกซูมนี่กระจกซูมนะครับ
ซูมแท้
งานแท้นะครับคันนี้เน้นแท้ พวงมาลัยนาดี้ ก็แท้โอ้โหแต่ของแท้นี่ดูแบบ ดูรู้เลยอะแบบโอ้โหเก็บงานแบบว่า งานเขาแบบมันมันก็ของแท้เนาะมันละเอียดจริง สังเกตดูครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีอีก บนบูท กับมอนสเกต
ครับโคบัต
บนบูทนี่ออโตมิเตอร์ใช่ไหมของแท้เป็น
โคบัต
ใช่ไหม
ครับ
มีค้ำซีอีกเส้นหนึ่ง ไทเทเนียมแท้เหมือนกัน ภายในก็จะประมาณนี้ เรียบครับหล่อเรียบอะบอกเลยแต่ดูแพงบอกเลยถ้าคน ถ้าคนเล่นนะจะรู้เลยว่า คันนี้หมดไม่ใช่น้อย <laughs> อ่ะมาดูในส่วนของล้อดีกว่าเพื่อนๆล้อเป็น
ครับ
ดี วัน
ครับ ดี วัน ครับผมรัดด้วยยาง
ดีวันเอสเอฟ
รัดด้วยยาง
ยางไทแอก
ไทแอร์ครับ Racing King
Racing King เนาะ
หน้าสองหกห้าครับสามห้าสิบแปด
สองหกห้าสามห้าสิบแปด โอเค
ครับ
นี่เราก็จะโอ้โหดูข้างๆ แผ่นเพจ เก็บทุกอย่างครับ นะเดี๋ยวมาดูส่วนล้อหลังแล้วกัน ล้อหลังก็จะเป็นล้อดีวันกว้างเท่าไหร่ล้อหลัง
ครับ แล้วหลังสิบครึ่งครับ
ล้อหลังสิบครึ่ง
ครับผม
ยาง
ยาง สามหนึ่งห้า
ยางสามหนึ่งห้า
สามหนึ่งห้าสามสิบสิบแปด
โอ้โหเต็มเต็มนะครับนี่นี่เดี๋ยวให้ดูเพื่อนๆ โอ้โห เต็มแม็กอะบอกเลย
โอ้
ช่วงล่างก็จะเป็น
ช่วงล่างครับ
ช่วงล่างโช้คอะไร
อ่าวินเนอร์ครับผม
โช้ควินเนอร์เนาะ
ปรับเก้าระดับ
ปรับเก้า
ปรับเก้า
โอ้โหไม่ธรรมดา ของรถซิ่ง
ของซิ่งต้องมี
คิดจะซิ่งต้องช่วงล่างต้องต้องแน่น
ต้องปลอดภัยไปก่อน
โอเคอ่ะเดี๋ยวนี้ไปดูฝาท้ายแล้วกัน ฝาท้ายก็
ของ
ลายเดียวกันข้างหน้าไหม
ลายเดียวกันครับผม
ลายเดียวกันข้างหน้าเนาะ
ครับ
โอ้สุดยอด เฮ้ยทะเบียนไปขอใหม่ได้แล้วนะ
ครับนั่นแหละ
<laughs> ทะเบียนโคตรเละเลยว่ะ <laughs> นี่อากนะนะครับแผ่นเพจพวกนี้โอ้โหเก็บหมดนะครับ
ครับ เดิมๆมันเป็น
โคตรสวยอะ
X Series ครับ แต่ผมเอาอันนี้มาแปะไว้
เดิมๆ X Series แปะเป็นของพวกตัวใหม่ใช่ไหม
ครับพี่
ดูครับ แผ่นเพจตรงนี้โอ้โหยิ่งมาดูมุมนี้โอ้โหแสงโดนโคตรเด่นเลย เด่นจริง นี่ อ่ะ
ครับ
นี่เรามาดู นี่ แผ่นนี้คิดว่ายังไม่มีใครเอามาติดนะ อันนี้เป็น
ไทเทเนียมครับผม
ไทเทเนียมนะครับปากช่องขับ ครับผม
ให้พี่เม้งจัดการให้ครับ
เป็นของสั่งแบบว่าพิเศษเลยนะครับ โอ้โห ดูครับเพื่อนๆโคตรสุดอะบอกเลย มีแก๊ปหลังตามสไตล์
ครับ
รถซิ่งเข้าไป อ่าโอเคครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้เนาะวันนี้เราพามาดูรถน้องนิว
ครับผม ครับ
โปรเจกต์ต่อไปมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็ต้องเป็นเบรกแล้วนะครับพี่ ต้องเป็นเบรกเลย
เนาะที่เหลือเนี่ยมองขาดไปอย่างเดียวเนี่ยเหมือน
<chuckles> ครับเหลือเบรกครับ
ขาดเบรกอะเนาะ
ครับ
ดู ตอนนี้เป็นเบรกเดิมครับโปรเจกต์ต่อไป เบรกซิ่งแน่นอน รถแรงเหลือเกิน เบรกเดิมแม่งเอาไปอยู่แล้ว โอเคครับอ่ะวันนี้ใครเยอะไปติดตาม
ครับ ครับ ผม
ติดตามได้ที่
นิวปากช่องขับครับ
นิวไปช่องขับ Facebook เนาะ
ครับผมแล้วก็ถ้าจะแต่งรถอะไรก็ปรึกษาได้ครับ
นิวไปช่องขับ ปรึกษาได้นะครับ
ครับ พี่เคนปากช่องขับเหมือนกันครับ
ครับผมวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ คันนี้ทำจากร้าน พี ซี Shop
ครับ
พวกกันเนาะ
ประกัน
ดูแลทุกท่าน เหมือนพี่เหมือนน้องครับ
ครับผม
เก็บเนียนทุกคันบอกเลยว่าไม่มีแค่เนียนแค่รถเพื่อนนะครับ รถ
ลูกค้าทุกคน
ลูกค้าทั่วไปโอ้รับประกันได้บอกเลยว่า
ดูแลเอาใจใส่ดีครับผม
จบครับ อ่ะโอเควันนี้ก็ พอแค่นี้เนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะ ถ่ายคันอื่นให้ดูอีกเรื่อยๆเนาะแต่ผมก็คงถ่ายอยู่แค่ แถวๆปากช่องนี้แหละ เพราะว่า ผมไม่ค่อยมีเวลาออกไปที่อื่นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะ ถ่ายปากช่องโคราชอะไรประมาณนี้เดี๋ยวรถ คนไหนเพื่อนๆคนไหนรู้จักกันเดี๋ยวก็จะ เอามาให้ชมแล้วกัน โอเควันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ ได้ทำกันต่อไปเนาะ โอเคขอบคุณมากครับเพื่อนๆ
Underwater, you can't breathe here. You've been looking for somebody like me. I've been looking for somebody like you. Ooh. And oh, my heart is running out of time. I need you right here by my side, and I can be.